นี่ฉันอยู่ข้างหลังตรงนี้ว่างนะขอบคุณสวัสดีฉันเนตตี้เธอคือนักเรียนใหม่ใช่ไหมเธอเจอศาสตราจารย์โรนเลยหรือยังเราจะเริ่มได้หรือยังขอต้อนรับคุณปีห้าของวิชาชาวิชาหว่างทะเล ครูค่อนข้างมั่นใจและก็มีแพชชั่นมากมีความท้าทายอย่างยิ่งที่จะสอนหนูเอาล่ะทุกคนเปิดหน้าหนังสือไปหน้า5 1 7่แต่ว่าก่อนที่เราจะเริ่มเรามาเรียนรู้ว่ามันแตกต่างกันอย่างไรระหว่างการเปลี่ยนสีและก็เสน่ห์ที่แตกต่างเอาทุกคนมีใครอยากจะตอบหรือเปล่า โอ้มันสายไปแล้วที่จะมานั่งหาคคำตอบตอนนี้ตอนปิดฤดูร้อนเนี่ยก็บอกแล้วไงว่าให้อ่านเตรียมตัวเธอพอจะจำวิชาพื้นฐานวิชานี้ได้บ้างหรือเปล่าฮะจำไม่ได้เลยเหรอโถ แต่งั้นคงจะต้องมีการมาทบทวนกันหน่อยละทุกคนเอาไปไปอยู่ตรงนั้นไปยินอยู่ตรงนั้นตรงนี้เดี๋ยวแล้วเราจะต้องฝึกทำอย่างนี้กันนะเหมือนเป็นการแบบว่าฝึกโยนย้ายสิ่งของนะครับผม เอาไปละไปอาคิลออาคิโ that is not bad ไม่เลวเลยนะ you are a swift learner เนี่ยเรียนรู้เลยนะเราอ่ะเห้เห็นแล้วว่าเธอเนี่ยมีแววแต่จำไว้ว่าแววเนี่ยมันก็มีประโยชน์นะถ้าไม่มันฝึกฝนเนี่ยอืม เอาละทุกคนพอแล้วดิ้งว่าว่าตอนนี้ทุกคนรู้พื้นฐานแล้วนะวันนี้เราออกไปข้างนอกไปสูดอากาศบริสุทธิ์ดีกว่ามาตามครูมานี่นีนี่เร็ว i've always found that fun goes hand in hand with mastery as i'm sure the quidditch players amongst us would agree hmm? <laughs> so what better <laughs> than to put our prowess with the summoning charm to the test right เอาละเราให้นักเรียนใหม่มาลองหน่อยไหมปกติเขาต้องให้นักเรียนเก่าทดลองเป็นตัวอย่างก่อนไม่ใช่เหรออาซิโอสมอนนิ่ีชามคืออาสองปุ่มอาสองของเทห้ามันแข็งมากอะเดี๋ยวมันต้องไปปรับให้มันอ่อนแล้ว คือดึงอยาให้ตกกันนะครับผมแล้วจะเห็นว่ามันจะมีแต้มอยู่ถ้าให้เป็นสีน้ำเงินก็คือก็จะได้แต้มเยอะนะครับอาวจ,จ้จ,จ้พอได้ไหมจานจานพอได้ไหมจาน ดีมากเพิ ai, ่มแต่ให네้สุลวทเียลินแต่ว่าไม่มีคู่แข่งจะสนุกอะไรมิสโอไนมาท้าทายได้เป็นใหม่ของเราหน่อยสิมาขึ้นมาบนเวทีเราต้องเล่นสีน้ำเงินส่วนเรดสีแดงของคู่แข่งเราไหนนะดิ เธอเอากีตาร์มาเธอเนี่ยไอ้ยาเฮ้ยดูเข้ามาดูนะเแบบี้เฮ้ยเฮ้ยอีกนิดอีกนิดโอ้ยได้แค่สามสิบโอ้ยน้องน้องอ่อยพี่ใช่ไหมเนี่ยนี่หลงเสน่ห์พี่ใช่ไหมน้อง แหมมันต้องอย่างงั้นอย่างนี้เหรอปัดโชว์ Quite impressive ไม่ธรรมดาเฮ้ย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 โอ้โหน้องไม่พี่พี่ต้องพี่ต้องตีเสมออย่างเดียวเหรอน้องน้องทำไมแสบเนี่ย

น้องแดงมาก่อนน้องแดงเตะท่าอะลยนะน้องเราดงึงให้มันบังคับที่ทางไม่ได้ครับผมมันดึงระยะได้อย่างเดงียวมันบังคับซ้ายขวาไม่ได้ จ่อยเลยทีนี้จ่อยเลยทีนี้ได้ยี่สิบพอยเอ้ยติดติดติดเออเอออ้าวไอ้ทำไมโกงเงี้ยติดแต่ยังย้อยมางานหยาบละงานหยาบละ ติดอีกแล้วติดอีกแล้ว,อ,ลวอ้าวโดนหายโดนหายโดนหายโดนแฮตถูเลย <c oughs> เฮ้ยยอมแพ้ได้ครึ่งหนึ่งไหมอาจารย์อาจารย์ยอมแพ้ได้ครึ่งหนึ่งไหมอาจารย์มันโกงอาจารย์ไม่ไม่ต้องแข่งแล้วจบแล้วมันจบแล้วอาจารย์ ไอ้น้ำเงินหน่อยนะ้ามเส้นได้เป่าได้สามสิบสูจานโอ้แพ้เลยดีมากทำดีมากทั้งสองคนน้องอ่ะน้องไม่แถวไอพี่เลยน้องน้องไม่หลงเสน่ห์พี่แหละเอาละเลิกเรียนได้วหยไป เธอทำดีมากาเลย <S <S ฉันเนี่ยใช้เวลา,าหลายสัปดาห์นก่อจะเก่งน,นาดน,นั้นเนี่ยม,มันก็สอนเราอย่างนู้นอย่างนี้นะครับผมอ,อ,อันนี้เราก็อันแรกก็คือแบบเอ,อดีใจที่เธอเข้าใจนะวก็ว่าพูดดีด้วย อันนี้ก็คือ I'm h o l d i n g Myon w ฉันอ่อยให้เว้ยอ่อยให้ขอโทษทีเมื่อกี้ฉันอ่อยให้แห,หมมันกันน <turned> ินาแล้วอะเธอมาจากอูกันดาเธอมาจากอูกันดาถูกย้ายมาจากอูกันดานะครับตอนแรกเธอเรียนที่อูกันดาปีสี่อะไรสักอย่างเนี่ยย้ายจากอูกันดาตั้งแต่ปีสี่เลยทุกอย่างเมื่อกี้ นะครับอูกันดาหรืออากันดูเนี่ยมันใหญ่ไหมอูการดูมันจะอูกันดาเหรอผมอ่านผิดอ่ะเขาบอกว่าเป็นโรงเรียนที่ใหญ่มากที่นั่นคือจะบอกว่ามันไม่ใช่มีฮอกวอตส์อย่างเดียวมีโรงเรียนอื่นด้วยผมอ่านเป็นอูกันดาได้ไงเนี่ยมันอาอูอากันดูนะอากันดูอากันดูเธอย้ายมาจากโรงเรียนอากันดูตอนปีสี่ แล้วที่นั่นมันหน้าตาเป็นยังไงเหมือนฮองวอลไหมฉายาภูเขาแห่งพระจันทร์มันสวยงามมากมันอยู่ท่ามกลางหุเขาภูเขาแล้วก็ตอนที่ฉันเจอครั้งแรกมันมีหมอกหนามองอะไรแทบไม่เห็นเลยแล้วอยู่โรงเรียนขนาดใหญ่ก็ปรากฏขึ้นเหมือนลอยอยู่บนท้องฟ้าพูดซะอยากไปเรียนเลยนีย แล้วการใช้เวทมนต์ที่นั่นเหมือนที่นี่หรือเปล่า This may seem an odd question, but is magic the same there as it is here? ก็ทั้งเกือบทั้งหมดก็ใช่แต่ว่าฉันเรียนรู้วิชาการใช้ไม้เท้าการศึกษ์ที่นี่ Harley Anyone? I could use use one. อ๋อที่นั่นที่ที่เวทมนต์รุ่นเรียนเวทมนต์เก่าของเธอไม่ค่อยมีใครใช้ไม้เท้าอย่างเงี้ยอืม

แต่ว่าพอเริ่มใช้ไม้เธอก็รู้สึกว่ามันก็มันดูเท่ดีนะประมาณนั้นครับเหมือนเอามาเป็นพร็อพเฉยๆฉันก็ดีใจที่ได้เรียนรู้โรงเรียนของเธอฉันคิดถึงโรงเรียนอากันดูของเธอเหมือนกันนะแต่ฉันก็ดีใจที่ได้มาเรียนที่นี่เป็นเหมือนนักเรียนแลกเปลี่ยนเหมือนศาสตราจารย์อยากจะคุยกับเธอต่อนะไว้คุยกันต่อ Of course you can use a k i n on humans if you're so inclined แล้วเราสามารถใช้เวทเมื่อกี้กับม,น,มนุษย์ได้ด้วยเนะมื่อกี้มีใครบอกอ<ข>อเรื่องของชุดที่แถมยังครับชุดที่แถมรู้สึกว่าจะต้องไปเล่นให้ถึงจุดหนึ่งก,ก่อนถึงจะอันนี้ได้มั้งถึงจะเปลี่ยนได้หรือถึงจะใช้ได้ me, ยินคุยกับผมนะศาสตราจารย์ I I เป็นไงบ้างเลยสำหรับการเรียนครัง้งแรกผมไม่คิดว่าจะได้เป็นปรองข้นอกเมื่อเป็นไงบ้างเลยสำหรับการเรียนครั้งแรกผมไม่คิดว่าจะได้เป็นประลองข้างนอกเมื่อกี้ miss onai is a talented witch take it in onai makes and from the one has lost. of course professor always a fierce competitor though i sense that she is a bit distracted of late <coughs> now professor weasley has asked that your professors give you instruction outside of the ordinary curriculum expect to hear from me soon regarding a special assignment that i am preparing for you เขาบอกว่าไอ้อาจารย์แบบว่าศาสตราจารย์อีกคนหนึ่งนะครับศาสตราจารย์วิทลี่วิทลี่เรียกพบเรานะครับแล้วก็ศาสตราจารย์นี้เดี๋ยวจะเตรียมการบ้านให้ทําให้เราทําไงเออแต่ตอนนี้จบคลาสแล้วอยากดูอะไรบอกได้นะครับอยากดูอะไรบอกได้ ก็มีเป็นอะไรตัวเนี้ยเรียกว่าอะไรเป็นตัวหนังสืออะไรไม่รู้เต็มไปหมดเป็นกระดานหมุนได้สามอัน <bell> อันนี้เป็นชื่อเวทใช่ไหมลูมอสบอมบาร์ดาเบอร์มิเลียสอะไรเนี่ยเป็นชื่อเวทมนต์ต่างๆนานา,นาบนโต๊ะมีโอริกามิด้วย Professor r o n ร n reminds me of my grandfather, loads of wisdom, but a bit mad. เขาบอกว่าศาสตราจารย์นี้เป็นศาสตราจารย์ที่ทำให้เขานึกถึงปู่ของเขาคือเป็นศาสตราจารย์ที่ฉลาดแต่ว่าดูเพี้ยนๆหน่อยอะไรอย่างนี้แต่ก็ฮาดีนะครับมีอาจารย์แบบนี้ถึงจะเรียนสนุกนะแบบเรียกว่า alert alert หน่อยอะไรเนี่ยมีตู้ทรมานด้วย เอาไว้ลงโทษนักเรียนเหรอาจารย์อาจารย์เอาไว้โทษนักเรียนเหรออาจารย์อาจารย์จะปั่นจักรยานอะไรเนี่ยอาจารนอย่าได้จักรยานก็ไม่บอกอะล็อกอีกแล้วนะครับผม